สวัสดีครับ วันนี้นะครับรายการนำคนมาเล่ามีข่าวมาคุยนะครับ วันนี้เรามาลงพื้นที่มาพบกับ คุณทวัฒน์นะครับเจ้าของสวนถังคำเขียวนะครับสวนแห่งนี้นะครับเขาเพิ่งซื้อมายังไม่นานนะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับแล้วก็มาลงพืชต่างๆน่าสนใจมากนะครับแล้วผมจะ นำเขามาเล่าให้ฟังว่า ทำยังไงสวนนี้นะครับเป็นสวนผสมผสานล้วนแล้วแต่เป็นพืชผัก ล้วนแล้วแต่เป็นพืชผักที่มีค่ามีราคานะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็น กล้วยมะละกอเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของสวนนี่นะครับเจ้าของสวนกำลัง ทำหน้าที่นะครับเป็นเกษตรกรที่สามารถที่นำเป็นตัวอย่างได้เลย วันนี้ผมยังไม่ได้ดูพื้นฐานยังไม่ได้ดูที่ไหนเลยพอลงรถผมก็เข้ารายการเลยนะครับอ้าวสวัสดีคุณ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
คุณธวัฒน์ครับ อันนี้คือเจ้าของสวนสถานที่อยู่ที่ไหน
ครับ
ก็รายงาน
ครับ
แล้วก็กิจการเป็นยังไงรายงานให้พี่น้องทราบเลยครับ
ครับผม อ่าพิกัดนี้นะครับเรียกว่าสวนถังทองคำเขียว
ครับ
ถังก็มาจากชื่อตัวเอง
อ่าครับครับ
ถังนะครับ ชื่อจริงๆคือทวัฒน์อัปปมะถัง
อ่าครับ
นะครับ ทองคำเขียวก็คือนี่แหละครับความหมายในที่นี้ก็คือสิ่งสีเขียวๆพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนี่
ครับ เป็นเหมือนทองคำ
มันเหมือนทองคำยิ่งนานไปยิ่งมีมูลค่าก็เลยตั้งชื่อตัวเองว่าเอาถังทองคำเขียวนี่แหละเพราะว่าชอบชื่อนี้มีความหมายมีนัยยะที่สำคัญดี
สิ อ่า อ๋อชื่อครับครับ ชื่อดีเลยครับครับ
นะครับ ส่วนพิกัดตรงนี้ก็จะอยู่ที่บ้านศรีเจริญ
ครับ
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมถ้าพี่น้องพิกัดพิมพ์ใน
ครับ
Google Map สวนถังทองคำเขียวก็จะขึ้นเลย
ครับ
ครับ
อ๋อครับครับครับ
ภาพรวมของสวนนี้ก็คือผมมีความตั้งใจอยากจะทำเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร
อ่า
สิ่งที่สำคัญที่ผมมองว่ามันมั่นคงนั่นก็คือเรื่องของอาหารและอาหารที่จะมั่นคงผมมองว่าต้องเป็นอาหารที่ไร้สารพิษหรืออาหารอินทรีย์
ครับครับ โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
หรือออร์แกนิก เพราะนั้นจึงเป็นความตั้งใจ
ทั้งทั้งทั้งหมดทั้งหมดนี้คือไร้สารพิษหมดเลย
ทั้งหมดพื้นที่ตรงนี้สามไร่ผมทำเป็นอินทรีย์
โอ้เป็นอินทรีย์
ไร้สารพิษทั้งหมดเลยครับผม
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับครับ โอ
เป็นความตั้งใจที่เราอยากจะทำเรื่องของความมั่นคงตรงนี้เลยครับ
้ เออตรงนี้แหละน่าสนใจเพราะว่าเพราะว่าดูแล้วสวยงามนะครับ
เออ ทีนี้พื้นที่อย่างที่เห็นนี้
เออ
ผมบุกเบิกเริ่มทำมาได้จริง ๆ ก็ถึงณวันนี้ก็ประมาณตั้งแต่โครงสร้างถนนหนทางเลยสิบเอ็ดเดือน แต่ถ้าเอาลงต้นไม้จริงๆก็ประมาณสิบเดือนครับ
เออ อ่าแต่ผมผมได้ได้ข้อมูลเบื้องต้นว่าซื้อมา
ครับ
อ่าประมาณปีเนาะ
อ่า ประมาณคือผมซื้อไว้หนึ่งปีพอดีมันมีมันอยู่ ผมก็เลยชะลอไว้ก่อนเอามันก่อนเพื่อไม่มีทุน
อ่า อ่าเอา มันนี่เป็นของเจ้าของเดิมเขา
เจ้าของเดิมเขาที่ปลูกไว้ เพื่อที่เราจะได้มันแล้วมาต่อทำทุนของเรา
อ่าอ่า เออครับครับโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นเราเพิ่งเริ่มทำได้จริง ๆ ก็คือสิบเอ็ดปี
ครับครับครับ
ครับผม
อ้าวดูพืชผักแต่ละต้นดูอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
มาดูครับ คือแปลงนี้นี่ในความตั้งใจคือผมออกแบบเป็นว่าหนึ่ง
อ่า
ผมมองว่ามนุษย์เราจะกินอาหารเนี่ย
ครับครับ
เราไม่ได้กินทุเรียนอย่างเดียว
เออ
ผมมองว่าเรากินหลากหลายอย่าง
หลากหลายหลากหลายครับ
ไม่ว่าทุเรียนเราก็กินเงาะเราก็กินมังคุดเราก็กินผลผลิตกล้วยพริก
เออ อ่านะพริกอยู่ด้านหลัง
อะไรพวกนี้เราก็กินใช่ครับมะละกออะไรพวกนี้
ครับ
พวกนี้เราต้องกินทุกวันแล้วเรากินบ่อยมากกว่าทุเรียนด้วย
ครับ เออครับ
เพราะฉะนั้นแต่ความตั้งใจเราก็อยากจะให้มีหลายอย่างในพื้นที่สวนแปลงนี้
ให้ให้มีหลายหลายอย่างครับครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นการออกแบบผมพอผมชัดเรื่องนี้แล้วก็คือ
อืม
เราก็มาวางออกแบบในกระดาษก่อนว่า
ครับอืม
จะให้อะไรเป็นพระเอกอะไรเป็นนางเอกอะไรเป็นตัวรองตัวประกอบอะไรพวกนี้ครับ
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยวางว่าเอาพระเอกของเราคือผลไม้
ครับครับ
แต่ผลไม้ผมเราก็พื้นที่มันน้อยก็ต้องมาจัดสัดส่วนนิดหนึ่งว่าเราจะเอาทุเรียนเท่าไหร่เอาทุเรียนผมเอาทุเรียนมาก
ครับ อ๋อ อ๋อ
ขึ้นหน่อย แล้วก็เงาะมังคุด
ก็ก็แสดงว่าจุดจุดมุ่งหมายที่เราทำเนี่ยต้องรับประทานได้ก่อน
ครับ ถูกต้องครับ
อ่าจากนั้นก็ถึงจำหน่าย
ใช่ครับ เราต้องพึ่งตนเองแล้วอยู่ตัวเองเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน
เออ ให้ได้ก่อนครับ
เพราะฉะนั้นมันถึงไม่ได้ว่ามีแค่ผลไม้อย่างเดียว
ครับ
รอบข้างถ้าสังเกตดูแนวรั้วเอา
อ๋อมีหมด
จริง ๆ เดินดูจากแนวรั้วเลยก็ได้ครับ
จะเห็นทุกอย่างเลย
ครับผมเอาเดินออกทางนี้เลยครับเชิญครับ
อ่าครับครับ
จะได้เห็นภาพพี่น้องจะได้เห็นของจริงเนาะ
อ่าครับครับครับ
อ่าเชิญครับผม
อ่ะ
ลองดูพี่น้องจะได้เห็นภาพจริง ๆ ของจริงว่านี่แนวรั้วของเราแนวรั้วถนนนี่ครับ
อ่า อันนี้ก็กินได้
ใช่ครับนี่
อ่า
ผมก็เลยตั้งชื่อแบบสนุกสนุกว่านี่คือถนนมิตรภาพ
โอ
หมายความว่า
้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นขี้เหล็กนี่ ผมถือว่าเป็นต้นไม้มิตรภาพ
อ่า
เราปลูกต้นขี้เหล็กไว้พี่น้องใครอยากจะมากินมาเก็บนี่เก็บเลย
สามารถเก็บได้เด็ดได้
ยิ่งเก็บยิ่งแตก
อ่ายิ่ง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 มากยิ่งเก็บยิ่งมากแล้วเราไม่หวงไม่แพง
เออ ไม่หวงไม่แพง
อ่าตะตะไคร้ก็มี
คือออกแบบว่านี่คือแนวรั้วครับ
อ่า
แต่เป็นรั้วกินได้
อ่า เป็นเป็นรั้วมิตรภาพ
รั้วมิตรภาพรั้วกินได้เห็นไหมครับ
อ่า
เราเด็ดหนึ่งเขาแตกสามแตกสี่ขึ้นมาเรื่อยๆพวกนี้ผมเก็บไปกินเป็นสิบครั้งแล้ว
โอ้เหรอครับครับครับ
ครับอันนี้คือแนวคิดนะครับ อันนี้คือรั้วชั้นที่หนึ่งครับ
ครับครับ
ผมห่างกันห้าสิบเซนห้าสิบเซนเป็นแนวรั้ว
อ๋อชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็เป็นตะไคร้
ใช่ครับ ชั้นที่สองเราเป็นตะไคร้แล้วก็
อ่า ข้างข้างในก็เป็นกล้วย
ครับตะไคร้แล้วก็มะละกอชั้นสองข้างในชั้นสามค่อยเป็นกล้วย
โอ้มะละกอ อ่าเนี่ยสุดยอดเลยมะละกอเห็นไหมอ่ะมาทางนี้มาทางนี้ดูดูมะละกอเห็นไหม
<laughs> ครับ เออ
อันอันนี้เนี่ย
ครับ
อ่า พี่น้องบางทีก็สามารถเก็บได้เลย
ผมก็ไม่ได้แพงนะ ถ้ามานี่เออ
อ่า
มามาเอาถ้าเจอคนไหนก็บอกหน่อยก็อ้าวพี่น้องขอนี่นะเด้อนี่โอ้ยเรายินดี
อ่าเต็มเลย อ่า อ่านี่เห็นไหมสุดยอดเลยเห็นไหมเต็มเลยอ่ามะละกอ
<laughs> เออ เนี่ยครับ
เห็นไหมครับนี่นี่คือผลงานของ
เออ อันนี้คือรั้วนะนี่รั้วนะ
อ่า อ่าอันนี้ถือถือว่าเป็นรั้ว
<laughs> แนวรั้ว
เราสังเกตดู
ครับ
รั้วเนี่ยจะจะไม่ไม่ไม่ใส่หนามมารั้วไม่ไม่มีหนามไม่มีอะไรเลยเนาะ
คือผมมองอย่างนี้ครับอาจารย์มองว่าหนึ่งนี่
ครับ อืม
คือเราทุนน้อยทุนไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วทำยังไงเราจะสร้างแนวรั้วที่ประหยัดเกิดประโยชน์สูงสุดและที่สำคัญสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องของเราที่มาพบมาเห็น
อ่า อ่า อ่าพี่น้องแถวๆนี้จะได้รู้เนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าเอาเนี่ยถ้าเสานี้ผมไปซื้อนี่ ไม่ต่ำกว่าแปดสิบหรือร้อยยี่สิบบาท
ครับครับ
แต่ผมเอาเนี้ยเป็นรั้วแทน
อ๋อเป็นเป็นรั้วแทน
ใช่
อันนี้เป็นของเจ้าเจ้าของเดิมหรือ
อัน อันนี้คือทำเพื่อเป็นแนวตอนที่จัดสรรที่ดินกันเป็นแนวไว้ให้รู้หลักรู้เขตเฉยๆ
อ๋อเพื่อ อ๋อ
แต่แนวรั้วผมจริงๆนี่ผมก็เลยเอาแค่ต้นละห้าบาทสิบบาทนะครับแล้วเป็นรั้วที่งอกเงยให้คนได้อยู่ได้กินด้วยแล้วเราได้กินตัวนี้ด้วย
อ๋อ อืม อืมดู โอ้สุดยอดเลยเห็นไหมเต็มเลย
เพราะนั้นก็คือเป็นแนวคิด ที่ว่าทำรั้วให้กินได้ของจริง
อ๋ออันนี้สามารถพิสูจน์ได้เลย
ใช่ครับนี่อย่างพี่น้องพี่น้องเห็นเนี่ยดูพิสูจน์ดูเลย
ครับ อ่าพิสูจน์ได้เลยอันนี้คืออ่าคือตัวอย่างนะครับตัวตัวสามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้เลยคือเราไม่
ครับ
อ่าอันนี้ดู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  อ่าอันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้
เห็นไหมครับใหญ่มากเลย
บักน้ำเต้ายักษ์ครับน้ำเต้ายักษ์
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันกำลังจะแตกไออยู่ข้างนี้เห็นไหมอ่า
กินได้อร่อย ครับนี่เห็นไหมมันมีเม็ดนี่ผมมีแจกครับมีแจกเดี๋ยวอาจารย์เอาไปแจกด้วยมีแจก
เมล็ดเม็ดของมันเห็นไหม ใหญ่มากเลยครับ
เพราะ อะไรเพราะพวกนี้ก็คือเรากินได้แล้วก็มันสวยงามด้วยคนมาสวนเขาก็เห็นเขาก็ตื่นเต้นนึกว่าไข่ไดโนเสาร์
อ่า มันผลผลผลของมันดกไหมเนี่ยมันใหญ่ๆนะ
อ่ามันเครือน้ำเต้าก็เหมือนอ่าน้ำเต้าบ้านเราแต่ว่ามันลูกใหญ่ก็ดกครับเครือหนึ่งนี่ถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์โอ้ให้ลูกประมาณหกเจ็ดลูกได้
แต่ โอ้โห ครับครับ
ครับดกครับ
นี่เห็นไหมสาสามารถนำไปนำนำไปขยายพันธุ์ได้เลย
ครับ ใช่อาจารย์
ไม่หวงครับ
แล้วก็รั้วชั้นสองเห็นไหมครับตะไคร้อย่างนี้ครับ
เออนี่นะครับ
ตะไคร้คือหนึ่งข้อดีของมันก็คือมันคุมดินช่วยปกป้องพวกหญ้าให้เราได้ดีมากแล้วก็สองเอาไปทำอยู่ทำกินแล้วก็แบ่งปันพี่น้องเราได้ไปทำสมุนไพรก็ดี
อืม โอ้ ดู อ่าอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่อย่างนี้พี่น้องมาเก็บเอาก็ได้เลย
อันนี้ป่ะครับเออถ้ามาบอกกันหน่อยว่าขอนี่แน่ก็โอเคครับยินดียินดี
เออเนาะ โอ้มันเหลือเยอะแยะเลย
เออ
อ่ะเดี๋ยวเข้า
นี่คือแนวรั้ว
อันนี้คือแนวรั้วนะครับ
ครับ เอาเดินเข้าไปข้างใน
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
ทะลุเข้าไปข้างในรั้วสามชั้นกว่าจะทะลุได้ เห็นไหมครับอาจารย์ชั้นที่สามก็จะเป็นพวกกล้วย
อ่ะดูดูกล้วยเครือนี้เห็นไหมกล้วยใหญ่ใหญ่มากเลยนะ
ครับ ครับตัวนี้รอบนอกตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทอง
อ่าอันนี้เป็นเป็นอันนี้เป็นหอมทอง
ครับ ใช่ครับเป็นกล้วยหอมทองหอมทองนี้ข้อดีก็คือหนึ่งราคาเขาดีแล้วก็ผมปลูกไม่ใช่เน้นราคาแต่ผมว่าผมชอบกิน
อืม โอ้
ชอบกินแล้วเราอยากจะมีไว้แบ่งปันหน่อให้พี่น้อง
อัน อันอันอันแรกอันแรกนี่เราเรามุ่งที่การรับประทานก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเรื่องของการพึ่งตนเองนี่สำคัญ
เห็นไหมครับนี่หอมทอง
ครับ
ครับใหญ่มากเลยครับนี่เห็นไหม
แต่ว่าต้องมีการจัดการหน่อยครับหมายความว่าเราก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ฝึกเรื่องเกษตรอะไรมีพื้นฐานอะไรมากมายนะแต่หมายความว่าเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้หนึ่งเราต้องมีการค้ำยันเพื่อป้องกันลมพัดต้นล้มเสียหาย
อืม อืม อ๋อ
สองอาจจะมีการห่อหน่อยเพื่อป้องกันแมลงทำให้ลูกเขาสวยผิวสวยได้คุณภาพ
อืม
ที่ดี
อันนี้นี่ผมเพิ่งจะได้
ครับ
อ่า อ่ะอันนี้เราเราไม่ตัดทิ้งเลยครับเนี่ย
อันนี้ผมอยากจะเอาไว้ให้พี่น้องเราได้เรียนรู้ว่ามะละกอเนี่ยจริงๆมันมีหนึ่งก็คือเกสรพวกตัวผู้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า
คือเราพูดแต่ทฤษฎีมันมองไม่เห็นว่าตัวผู้ไม่เป็นลูกนะมันเป็นยังไงนี่ไงก็มาดูของจริงเนี่ยคือตัวผู้มันจะเป็นอย่างนี้เอาไว้เป็นห้องเรียนห้องนี้ได้
อ่า อ่า แล้วเราก็เก็บเก็บไว้เป็นบทเป็นบทเรียน
ใช่ ให้คนได้เรียนรู้สองถ้าแบบกระเทยมันจะเป็นยังไงลูกเขาจะสวยเนื้อเขาจะหนาเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับเนี่ยถ้าเป็นกระเทยลูกเขาจะลูกยาวทรงสวยแล้วก็เนื้อเขาจะหนาตลาดต้องการ
อืมอืมอืม อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นประเภทกระเทย
ตัวกระเทยใช่ครับตลาดเขาจะต้องการเนื้อเขาจะหนาแล้วลูกเขาจะสวย
อ้าวเหรอ
ลูกเขาจะยาว
อ๋อ
นี่ครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียมันก็จะอ้วนๆกลมๆ
โอ้โหดู โอ้โหดู
นี่ครับ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว
สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์มากเลย
ครับอายุก็จะประมาณหมายความว่าหกเดือนถ้าดูแลสมบูรณ์หกเดือนเขาจะเริ่มออกเครือ
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากออกเครือเสร็จแล้วก็เก้าสิบวันนี่ถือว่าตัดได้เลยถ้าร้อยยี่สิบวันนี่คือสุกเลย
อืม โอ้แสดงว่าเออก็หลายบาทนะครับเนี่ย
ครับ
ถ้าคิดเป็นหวีเป็นหวีเนี่ยจะได้หลายบาท
อ้าวเข้าตรงนี้แล้วกันนะครับ
ครับครับโอเคครับ
นะเมื่อกี้เห็นพอเห็นแนวรั้วแล้ว
อ่ะ
ดูครับโอ้มาทะลุ
อ่านี้ อืม
นี่ครับ
โอ้มีทั้งไอ้นี้ด้วยมีทั้งไอ้ไอ้ไอ้
ใช่ครับ
สับปะรดด้วย
สับปะรดปัตตาเวียเป็นรั้วชั้นที่สามชั้นหนึ่งที่เหล็กชั้นสองตะไคร้และมะละกอชั้นที่สามก็จะเป็น
โอ้อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ยทำไม
กล้วยแล้วก็อันนี้
โตลูกโตลูกใหญ่มากเลยเนี่ย
จริงๆตอนนี้อาจจะกลายพันธุ์หน่อยอันนี้อาจจะเป็นพวกแขกดำแต่ว่าเขาอาจจะกลายพันธุ์มาหน่อยครับผมเพราะมะละกอพวกนี้เขากลายพันธุ์ได้
เขาเขาชื่อ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ได้อยู่ได้กินครับผม
โอ้อันนี้ไอ้มะมะละกอนี่เป็นอีกชั้นหนึ่ง
ครับเป็นอีกชั้นหนึ่งครับ
โอ้ดูดูมะละกอนี่เป็นอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมเป็นเป็นแนวเป็นแถว
ครับ
โอ้ต้นนั้นนี่ใกล้จะโค่นแล้วเห็นไหมลูกอ่ะ
มันหนักมากจริงๆมันเอ็นลงไปครับผมต้องดึงมันขึ้นเพราะลูกมันหนักมากๆอันนี้ก็ได้แบ่งได้แจกพี่น้องของเราพี่น้องที่มาเยี่ยมมายามแล้วก็ได้แจกไป
โอ้ อ่าแล้วตรงตรงนี้ก็เป็นไอ้
ครับ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นไอ้เป็นพริกเนาะ
อ่า เดี๋ยวอธิบายตรงนี้เนาะว่าจริงๆตรงนี้คือแนวพระเอกของเราเมื่อกี้เราเห็นแนวรั้ว
ครับครับ
พอทะลุจากแนวรั้วเข้ามาจริงๆเนี่ยแถวหลักของเราคือแถวนี้
ครับ
ก็คือจะมีผลไม้แล้วก็ตัวพระเอกของเราที่มีอยู่ตอนนี้ที่เห็นก็คือ
อ่า
ต้นทุเรียน
โอ้ต้นทุเรียน
ที่เขาเรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟจริงๆมันไม่ใช่ชื่อสายพันธุ์นะครับ
อ๋ออ๋อ
หมายความว่าทุเรียนก็หมอนทองชะนีอะไรทั่วไปเนี่ยแต่มาปลูกในดินแดงที่เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับดินแดงที่อำเภอกันทรลักษ์เนี่ยมันจะมีส่วนผสมที่เรียกว่ามาจากพวกการย่อยสลายของพวกหินภูเขาไฟ
อ่า ดิน ดินดิน ดิน มามาจากภูภูเขาไฟ ก็เลยเป็นชื่อของมัน
ก็เลยเป็นชื่อเพราะว่าทุเรียนเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เออ
ก็คือมีกลิ่นที่ไม่แรงรสชาติดีหอมหวานมันแล้วก็ละมุนลิ้นจึงเป็นเอกลักษณ์เด่นของทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษ
ครับ โอ้เนี่ยเป็นเป็นเป็นผลไม้ที่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นเป็นผลไม้ยอดนิยม
ใช่ ครับ ใช่
และแสแสดงว่าต่อไปเนี่ยเราก็คงจะเอ่อโละพวกนี้ออกหรือยังไง
คืออย่างนี้ครับคือผมออกแบบในแนวความคิดเรามองว่าหนึ่งการที่เราจะได้พืชหลักของเราคือผลไม้นี่มันจะต้องใช้เวลาประมาณ
อืม เออ
สี่ถึงห้า ปี
อ่า
แต่ในระหว่างนั้นล่ะเราจะกินอะไรเราจะอยู่ยังไงเพราะเรามีรายจ่ายทุกวัน
อ่า อ่า อ๋อ อ่า
เพราะนั้นผมจึงต้องมีแนวรั้วที่กินได้
พวกนี้ อ่า
แล้วก็มีมะละกอเพราะว่ามะละกอมันหกเดือนได้กินมีพริกพ้ริกมันสองเดือนได้กิน
โอ เออ
มีฝรั่งฝรั่งมันห้าเดือนได้กิน
เนี่ยช่อง ช่วงช่วงว่างนี่เนาะ
ใช่ครับคือเรามีพื้นที่ช่องว่างเราจะมารอเฉพาะตัวนี้อยู่ไม่ได้ครับเราเป็นชาวบ้านเราจะต้องเรียนรู้การพึ่งตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่ที่เรามี
เนาะสุดยอดเลย เออ โอ้สุดเออ สุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้เป็น
เพราะนั้นเราจึงใช้วิธีการผสมผสานพืชเข้าไปแล้วให้จัดการง่าย
<laughs> อันนี้ดู
ครับ
ดูไอ้ไอ้อันนี้เป็นเป็นเป็นแตงโม
แตงโม คือ
แตงโมนี่ดูถ้าจะอาจจะไม่ไม่ค่อยได้ผลนะนี่นะ
อาจจะไม่สวยมากครับแต่ว่าก็รอลุ้นดูแต่ว่าเราก็อยากลองเรียนรู้ทำดูเพราะว่าเป็นความสุขที่เราอยากจะได้กิน
รอรอรอดูก่อน แต่ว่าทั้งทั้งทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่มีปุ๋ยเคมีเลยไม่มี
ไม่มี ไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวเพราะว่า
โอ้
เราทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
ครับเป็นความตั้งใจเราเลยที่ทำเริ่มต้น
้ เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับเนี่ยที่พี่น้องที่ชม
ครับ ครับ
ผ่านรายรายการนำคนมาเล่านะครับนี่คือรายการนำคนมาเล่ามีข่าวมาคุย
อืม
ซึ่งเราก็จะเผยแพร่ เป็นเป็นแบบอย่างได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าผมไปเห็นอยู่แถวแถวโน่นนะแถวแถวสารคามแถวแถวขอนแก่นเนี่ยเขาจะไม่มีพวกนี้เลย
ครับ ครับ ครับผม อืม
เขาก็จะปลูกเฉพาะไอ้ไอ้ทุเรียนอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
เออพุทธทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ คือเราก็พยายามที่จะคิดแล้วก็ลองทำให้พี่น้องเราได้เห็นดูว่าจริงๆทำแบบนี้กับทำแบบนั้นนี่
อืม ครับ
ให้พี่น้องเรา
อ่า
เทียบกันดูว่ามันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง
อ่าอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือพื้นที่ว่างส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้ว่าปลูกต้นกาแฟ
อ่า โอ้ต้นกาแฟ
<laughs> เพราะผมมองว่าโอ้ต่อไปเราอยากจะชงกาแฟกินสดๆ
เออลองลองดู
คั่วกาแฟสดๆเราก็เลยปลูกกาแฟไว้ในระหว่างร่องของพื้นที่ที่มันพอมีเนี่ย
อันนี้ อันนี้ก็เป็นที่เป็นอาหารที่ที่เรากินรับประทานเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ทดลองว่าทำเองปลูกเองกินเอง
ใช่แล้วทำอินทรีย์เองเนี่ยมันจะได้ไหม
อ่า โอ้
เออเราก็ต้องทดลอง
มันมันก็สวยงามดีเนาะ
เนี่ยครับดูมันก็ขึ้นดีอยู่นะ ก็ลองดูช่วงผลผลิตอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าดูดูดูผลไม้ไอ้ดูไอ้
นะ ครับ
ผลผลิตนะครับดู
อ่า
สวยงามมากเลยครับ
นี่ก็คือแถวหลักของเราก็คืออธิบายฟังว่าทุเรียนจากแถวนี้ไปถึงตรงนู้นก็คือสิบเมตร
ครับครับ
แต่ในระหว่างตรงกลางเราก็จะมีผลไม้แทรกไปอีก
โอ
เพราะว่าในระหว่างที่เราจะรอทุเรียนห้าปีเราก็ได้กินฝรั่งไปก่อน
้
กินผลผลิตอย่างอื่นไปก่อนจริงๆแล้วพื้นที่แปลงนี้นี่ผมออกแบบในกระดาษเริ่มต้นเลยนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ความคิดก็คือผมออกแบบในกระดาษก่อนให้ชัดเจนว่าเราจะลงอะไร
ครับ ครับ ครับ
จะปลูกอะไร
ครับ
เสร็จเรียบร้อยพอเรารู้แถวรู้แนวแล้วปุ๊บ
อืม
เราก็ทำการ วางแผนแล้วก็ผมปูพรมด้วยถั่วลิสงครับ
ครับโอ
ถั่วลิสงผมลง้ก่อนเลยก่อนที่จะมีอย่างอื่น
เป็นเอาลิสงมามาปลูกก่อน
ครับปลูกก่อนเลยเพราะว่าผมรู้แล้วว่าตรงนี้จะเป็นแถวทุเรียนถั่วลิสงผมจะปลูกแนวตรงนี้
ปลูกแล้วเรา ถั่วลิสงนี่เราปลูกไม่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 กินเก็บผลผลิตใช่ไหม
เก็บกินด้วยครับแล้วก็ได้ใบมาทำปุ๋ยทำอะไรด้วย
อ๋อ อ๋อนึกว่าไถกบ
คือ คือออกแบบว่าคือทำยังไงเราจะได้มีของอยู่ของกินตั้งแต่เดือนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไปเรื่อยๆ
ครับ
ผมก็เลยได้กินตั้งแต่เดือนที่หนึ่งผมได้กินส้มบักเซียนครับทำสวนทุเรียนจะได้กินส้มบักเซียน
<laughs> โอ้โห
เพราะอะไรเพราะว่าในระหว่างรอทุเรียนนี่มันสี่ห้าปีในระหว่างพื้นที่ว่างผมก็หว่านผักเสี้ยนได้ด้วยผักเสี้ยนมันเดือนเดียวครับเดือนเดียวมันได้ผลผลิต
อ๋อ อ๋อผัก ผักเสี้ยน อ่า
ก็มากินแล้วก็เดือนที่สองก็ได้กินข้าวโพดเดือนที่สามได้กินถั่วลิสง
ครับ อ๋อ
เดือนที่สี่เราก็เริ่มได้กินพวกอย่างอื่นไปแล้ว
อ๋อ
เดือนห้าเดือนหก
อ่าพูดอ่าอ่าพืชที่พูดมานี้ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อดินแต่ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดถั่ว
ครับ ถูกต้อง ครับ
เป็นประโยชน์ต่อดินเท่านั้นเลย
คือการคลุมดินนี้มันดีเป็นประโยชน์ต่อดิน
โอ
นะแล้วก็สำคัญคือเป็นประโยชน์ต่อเรา
้ครับครับ อันนี้ก็เกษตรต้องฟังไว้แล้วครับเนี่ย
ครับผม
เป็นเกษตร
อ่า
ปฏิบัตินี่เขาเรียกว่าปฏิบัติจริงทำจริงเห็นจริงรู้จริง